วันนี้หม้อใหญ่ใหญ่เยอะค่ะ เยอะ หม้อเบ้อเร่อ วันนั้นทำลูกบอกอร่อยนะคะสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ยาแกงปลาอีกแล้ว อบปลาอบปลานะคะปลาดุกนะคะ ปลาจากบ่อเราเอง ทำกับข้าวบ้านสวนให้ลูกอีกแล้ว อ๋อก็คนก็จะบ่ได้ เหลืองอ้อยซอยหอมสดสด หมุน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  โอ้ย หอมฉุนเลย หอมฟุ้งเลยหอมฟุ้งเลย เยี่ยมมากเลยหอมหอมหอม น่ากินมากเลย โรยผักป้อมมา ล้ำขนาดนัก